คนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า เจ๋งป่ะ ไม่มีหอนเลย นี่แย่หน้าตู้เลยนะ อยู่หน้าพี่ไทยเลยพี่อ้น เฉียบเลย ใช้แม่งสองไมค์เลย เดี๋ยวซื้ออีกคู่หนึ่ง อยากใช้สี่ไมค์คนเดียว เอา holder สี่หัวแล้วเชื่อมขาเอา รออยู่นะพี่อ้นนะ มอนิเตอร์นะ แล้วเดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีเดียวเลย
สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงานอ้นมิวสิกนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ ไมโครโฟนนะครับ รุ่น T W สองร้อย จริงๆ รุ่นนี้เราผลิตออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ แต่ว่ามันหมดสต็อกไป สั่งโรงงานก็รอคิวนานมาก ตัวนี้เรากำหนดสเปคเองนะครับ แล้วก็ให้โรงงานผลิตขึ้นมาให้ เป็นคลื่นความถี่ใหม่ครับ ที่กสทช.อนุญาตให้ใช้แล้ว วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนิดหน่อยครับ <coughs> อ่าดูก่อน ตัวไมค์จะประมาณนี้ครับ <coughs> ตัวไมค์คล้ายๆยี่ห้อ ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่ง มีหางด้วย เวลาใส่ถ่านก็ เวลาใส่ถ่านก็บีบสองปุ่มเลยครับ บีบแล้วก็ดึงออกมากึ๊บแอะช่องถ่านจะอยู่ด้านใน ตัวนี้จะจะตัดปัญหาเรื่องช่องถ่านหลวมที่ตัวไมค์ได้เลยนะครับ อันนี้มันแยกแยกกันต่างหาก ถ้าช่องถ่านเสียก็ซื้อใหม่เปลี่ยนอันนี้ได้ โดยที่ตัวไมค์ไม่ไม่เป็นไรยังใช้ได้ดู เป็นรุ่นเก่าๆเลยต้องยัดเข้าไปในตัวไมค์บางทีมันเสียถอดไม่ออก รุ่นใหม่ของเราแก้ปัญหาตรงนี้มาให้ ใส่เข้าไป ล็อกแก๊กโอเค เดี๋ยวเราเปิดเครื่องก่อน กดปุ่มแช่ไว้ประมาณสักสองวิหนึ่งสองปุ๊บอ่ามันก็เปิดเครื่องแล้ว ที่ตัวไมค์ก็ปุ่มออนที่ที่ด้านท้ายตัวล่าง กดแช่ไว้ขึ้นมาแล้ว ลองเสียงให้ฟังชิโหลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าวันนี้เราใช้ power mix ตัวเดียว แล้วก็ตู้นู่นครับ ตัวคอลัมน์สี่คูณสอง สองใบบนเนี่ยโหลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า มาดูที่ตัวไมค์กันต่อ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการย้ายคลื่น ย้ายคลื่น ย้ายช่อง ย้ายช่องไมค์ ตัวนี้มันสามารถจูนหลบได้ประมาณ สิบห้า ช่องครับ ตอนนี้เราใช้ช่องที่แปดอยู่ คลื่น หกเก้าหกจุดหก เดี๋ยวมาดูวิธีการย้าย ย้ายง่ายๆครับ กดปุ่ม แป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะครับ กดปุ่ม volume ที่มันเขียนว่า volume ปุ่มบนนะครับ กดแช่ไว้ให้ตัวเลขกระพริบ อ่า ตัวเลขแปดกระพริบปุ๊บ พอมันกระพริบเราก็กดไปเรื่อยๆ มันก็เปลี่ยนเป็นเก้า พอเก้าก็กดอีกทีก็เป็นเดี๋ยวแป๊บนึง เอาใหม่เอาใหม่ กดแช่ใหม่ เนี่ยกระพริบปุ๊บ เป็นเก้า เป็นสิบ สิบเอ็ด อะไรก็ได้ มันแล้วคลื่นความถี่ตัวหลังครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันเลือกได้สิบห้าช่อง <coughs> นี่ครับ กดไปเรื่อยๆ เราใช้ช่องไหนเราก็กดเซตตรงกลาง อันนี้ผมใช้ช่องแปด หกเก้าหก ผมจะใช้ผมก็กดเซตปุ๊บ อ่า มันก็จะหยุดกระพริบ ขึ้นก็ขึ้นมา แต่ทีนี้เมื่อกี้ตัวไมค์มันก็หกเก้าหกเหมือนกัน อ่ะ ผมจะสอนวิธีการเปลี่ยนคลื่นไมค์ งั้นผมเปลี่ยนไปช่องหนึ่ง เป็นช่องเก้าแล้วกัน กดค้างไว้ ให้เลขกระพริบ แล้วกดบวกไปทีนึง อ่ะ ช่องเก้าผมก็เซตปุ๊บ ทีนี้ที่ตัวเครื่องมันเป็นหกเก้าหกจุดแปดห้า แต่ที่ตัวไมค์เป็นหกเก้าหกจุดหก ถ้าพูดแล้วมันจะไม่ดังนะ โลโล เช็ค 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 ทำไงให้มันตรงกัน เอาตัวไมค์ เอาจอไมค์ครับ มาวางใกล้ๆตัวตัวซิงค์ตัวนี้ครับ แล้วก็กดเซตไปทีหนึ่ง อ่า ตอนนี้ไมค์วางใกล้ซิงค์เนี่ย แป๊บหนึ่ง เนี่ย จอไมค์เนี่ยครับ ที่เครื่องมันหกเก้าหกจุดแปดห้า ที่ตัวไมค์มันหกเก้าหกจุดหก เราจะทำให้มันตรงกัน เราก็เอาตัวไมค์มาวางจอมาวางใกล้ๆตัวซิงค์นี่ แล้วก็กดเซตไปหนึ่งที ปึ้ง อ่า กดเซตเพื่อให้มันซิงค์หากัน อ่า ปุ๊บ เนี่ยมันหากันเจอแล้วครับ ตัวไมค์ก็จะเปลี่ยนเป็นหกเก้าหกจุดแปดห้า อ่า นี่พูดดังแล้ว ชิวชิวโลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ โอเค จะลองเปลี่ยนกลับให้อีกที โดยการกดปุ่ม วอลลุ่ม ตัวบนไว้ครับ กดแช่ไว้ให้ตัวเลขตัวช่องมันกระพริบ แล้วเรากดย้ายได้เลย เดี๋ยวดูใหม่ กดแช่ไว้ให้ตัวเลขกระพริบปุ๊บอ่าแล้วก็กดลงมาที่ช่องแปดแล้วก็กดเซตปุ๊บ ทีนี้ตัวเลข ที่นี่กับที่จอไม่ตรงกัน ทำไงให้มันตรงเอามาวางใกล้ๆจอ sync แล้วก็กดเซตไปปุ๊บ เนี่ยมันก็จะ sync หากัน ที่จอก็เปลี่ยนปุ๊บอ่าเปลี่ยนแล้วครับ ทีนี้ที่จอตัวไมค์กับที่ตัวเครื่องจะตรงกันละ หกเก้าหกจุดหก แค่นี้ครับง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน โอเค เช็คเช็คเช็ครอ รอหนึ่งสอง ไปดูเอฟเฟกต์ เช็คเช็คเช็คโลหนึ่งสองโอเค แค่นี้ครับการ ตั้งย้ายช่องไมค์ ตัว T.Acoustics ที ดับเบิลยู สองร้อย T.Acoustics นี่ก็กับ เอ ที เอส นี่คือยี่ห้อเดียวกันครับ เป็นของร้าน Tiggersound ของน้องสาวพี่ทอมมี่ของคุณทอยเอง โอเค ไมค์ลอยชุดนี้ครับ เป็นไมค์คู่นะครับมีปีกด้วยปีกที่จับเข้ากับ rack ได้ แต่ไม่ได้ออกมา ชุดนี้มันอยู่ที่ สี่พัน กว่าๆ สี่พันห้าร้อย พร้อมส่ง ให้ราคาเก่า ครับผมวันนี้ก็ต้องขอ จบการทดสอบ ไมค์ลอย T.Acoustics ที ดับเบิลยู สองร้อย ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ